เฮดังๆ แจกเงินคนพิการเพิ่มรายละ หนึ่งพัน บาท และพักจ่ายหนี้ หนึ่ง ปี ฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็ได้ระบุว่านายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ ได้ประชุมคณะกรรมการถึงมาตรการช่วยเหลือผู้พิการที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ประชุมจึงเห็นชอบ สี่ มาตรการช่วยเหลือ ได้แก่ หนึ่ง การจ่ายเงินเยียวยาผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการกว่า สอง ล้านคนทั่วประเทศ รายละ หนึ่งพัน บาท เพิ่มเติมจากเบี้ยผู้พิการที่ให้ทุกเดือนอยู่แล้ว โดยใช้เงินจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พร้อมประสานการกรมบัญชีกลางเพื่อให้โอนเงินตรงเข้าบัญชีในเดือนเมษายนนี้ ย้ำนะคะ พร้อมประสานกรมบัญชีกลางเพื่อให้โอนเงินตรงเข้าบัญชีในเดือนเมษายนนี้ สอง พักชำระหนี้คนพิการที่กู้เงินจากกองทุนเป็นระยะเวลาหนึ่งปี นับจากเดือนเมษายน มีจำนวนลูกหนี้ หนึ่งจุดสามสี่ แสนราย มูลหนี้ สามจุดแปด พันล้านบาท สาม เสนอครม.ให้ทบทวนมติในการเพิ่มเบี้ยผู้พิการเป็น หนึ่งพัน บาท แก่ผู้ที่มีบัตรผู้พิการทุกคนทั่วถึง สอง ล้านคน แม้ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สี่ ให้อนุกรรมการปรับระเบียบการกู้เงินกองทุนให้ผู้พิการกู้ได้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท โดยไม่ต้องมีผู้ค้ำประกัน ไม่มีดอกเบี้ย ระยะเวลาปลอดการชำระหนี้ หนึ่ง ปี วงเงิน สองพัน ล้านบาท สรุปนะคะ ทางรัฐบาลก็จะช่วยเหลือคนพิการนะคะ โดยการเพิ่มเงินให้ผู้พิการจำนวน หนึ่งพัน บาทต่อรายนะคะ ก็จะเพิ่มเติมให้จากเบี้ยผู้พิการที่ได้รับทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ โดยจะโอนเงินเข้าบัญชีให้ผู้พิการในเดือนเมษายนนี้นะคะ ก็จะเพิ่มมาเป็น หนึ่งพัน บาทนะคะ จากที่ได้รับอยู่แล้วนะคะ